Yes โอเค บอกแม่ลูกโอ้เลือดสมัยจันเลย คุณน่ะคุณเอาไปไว้ข้างหลัง อัตโนมัติเอ๊ะสิบอกให้ทันสมัยปะ ไปแล้วไปที่นี่ ไปทางไหนล่ะ ฮะ เออเนาะเนาะเป็นยกวัดให้เขาจังเนาะ โอ้มามาที่นี่พี่น้องลุย ยังมาทันได้หมดได้นี่
น้องฟังก่อน
เบิ่งเอา นั่นสิสั่งอีกอยู่ลูกสาวเบิ่งเอา
Excuse me.
รถแล่นนี้แล้วโอ้เลยสะเพ็นใจเลย มาพี่น้อง โอ้ยคุณน่ะ เลือดสะเม็นเต็นเลย อันนี้เป็นน้ำยังลูกแดงๆนี่
อ่าอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนเครื่องใน
กะ
แดงๆนี่เป็น tomato base
โอเค
เป็นน้ำมะเขือเทศ
เอากินหมดแล้วลูกสั่งมาเอาบ่ แม่สั่งมาเป็นลูกสั่งให้แม่กินหมด ยังมาบ่ครบเป็นบ่ลูกนี่
ยังมีแฮมประมาณสามสี่อย่าง
คุณน่ะโอ้ยังมี
แต่ยังแฮมมี
คุณน่ะ
ประมาณห้าอย่าง
นะโอเค น้องแค่ว่าเมดนี่สั่งเมดนี่ประมาณหมื่นปลายเอากินไปโลดเอาตามสบายเอาน้ำหยังนะลูกให้แฟนครับพอล
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว โอเคน้ำมะนาว เลือดสมันจันเลยเดี๋ยวรอบก่อนให้มันน้ำมันเดือดก่อนเนาะ